สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องโซเฟียมาแล้ว channel อีกแล้วนะคะ วันนี้มาแบบน้ำเงินเลยจ้า โอเค วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงในส่วนของไข่แดงเนอะก็คือว่าก็รู้ๆกันนะคะว่าไข่แดงก็คือสามารถมาร์กหน้าได้นะคะ กระชับรูขุมขนแล้วก็ทำให้ผิวหน้าดีขึ้นนะคะ แล้วก็ ลดเลือนริ้วรอยประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเราจะมีผลิตภัณฑ์ที่จะมาแนะนำนะคะว่าทำจากไข่แดงนะคะ นั่นก็คือ ชะดามนะคะ เป็นยูร่าเอกนะคะโยกนะคะ whitening นะคะ booster serum นะคะ เป็นภายใต้แบรนด์ของยูร่านั่นเองนะคะ จะบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ คือว่าเป็นเซรั่มนะคะ ก็คือว่าที่ช่วยดูแลเรื่องผิวพรรณผิวใบหน้าของเรานะคะ ให้มีความอ่อนเยาว์นะคะ กระชับแล้วก็มีความนุ่มนะคะ แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยนะคะ กระชับผิวชุ่มชื่น ให้ผิวชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ผสมผสานกับวิตามินซีนะคะ วิตามิน E แล้วก็วิตามิน B3 ด้วยนะคะทำให้ผิวพรรณของเราบนใบหน้ามีความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นด้วยประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะบอกว่าอันนี้นะคะ ส่วนประกอบหลักๆของยูร่าเอ็กโยกวัฒนิงก็คือว่าเป็นนี่เลยเจ้าตัวนี้นะคะ น้องไข่แดงของเรานั่นเองนะคะ แพ็กเกจน่ารักมาก ดูดวงตาน้องก่อน แป๋วแหววมากเลย <laughs> น่ารักมากเลยนะคะตัวนี้ แล้วก็จะบอกว่าอันนี้นะคะ ประกอบด้วยวิตามินซีที่บอกไปแล้วในเบื้องต้นนะคะ ก็มีความสำคัญต่อผิวมากๆ อย่างวิตามินซีก็รู้อยู่ใช่ไหมคะ ทำให้ผิวพรรณกระจ่างใสมากขึ้นด้วยนะคะ วิตามิน B3 ก็ช่วยเช่นกันนะคะ วิตามิน E ก็ลดเลือนริ้วรอยประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าอันนี้เนี่ยราคาไม่แรงเลยนะคะ น้องเขาราคาแค่ 27 บาทเอง ฟังไม่ผิด 27 บาท 27 ถูกต้องค่ะ หาซื้อได้ง่ายๆตามเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะคะ อันนี้วาลองใช้มา 3-4 วันแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าผิวหน้ามีความชุ่มชื้นมากขึ้นด้วยประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเรื่องริ้วรอยอาจต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งก่อนประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อครีมของน้องเขากันนะจ๊ะว่าเป็นยังไงเนาะ อ่ะ แป๊บนึงนะ เป็นเซรั่มไข่แดงนะคะ นี่เดี๋ยวจะแบบบีบให้ดูเลยนะคะ อ่ะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบใสๆ อ๋อ ส้มๆนิดๆนะคะ เป็นเหมือนแบบเป็นน้องไข่แดงประมาณนี้นะคะ เกลี่ยลงไปเห็นไหมคะว่ามีความ เรียบเนียน ชุ่มชื้นนะคะ เกลี่ยง่าย ซึมง่ายด้วยมากขึ้นด้วยประมาณนี้เลยเห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะมีความชุ่มชื้นมากขึ้น ก็คือจะบอกว่าหลังจากที่วาทามาบ้าง 3-4 วันนะคะ ก็คือว่าช่วงกลางคืนเนอะก่อนนอนคือผิวหน้าจะมีความชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยคือแบบหน้ามันจะไม่แห้งอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็คือว่าเหมาะก็คือสำหรับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้หญิงนะคะ อย่างวัยราว30 อัพหรือว่า เด็กลงมาหน่อยก็ใช้ได้นะคะ เป็นเซรั่มไข่แดงนะคะ ก็แบบ มีประโยชน์ต่อผิวหน้านะคะ ยังไงก็คือลองซื้อลองหาตามกันมาดูนะคะ ตาม 7-Eleven ทุกสาขาเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 27 บาท ต้องลองแล้วแหละนะจ๊ะ ยังไงก็ลองกันดูนะคะ ก็ยังไงแล้วนะคะ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จะมีอะไรดีๆ รีวิวจะมาแนะนำกันต่อไปแล้วกันนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ตรงนี้ด้วยนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ